สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามี เกมนะครับ พอดีผมได้อันนี้มานี่
อะไรอะพี่
เป็นบัตร Gift Voucher นะครับ ของเซ็นทรัลนะครับ ได้มาหนึ่งใบได้มาหลายใบครับ แต่ผม
เล่นเกมหนึ่งเหรอ
จะ เล่นเกมหนึ่งใบนะครับ ก็คือให้น้องๆภายในร้านนะครับพอดีนี้ได้มาจากสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เรานะครับสปอนเซอร์เข้านะครับก็จากที่เราทำคลิปมานานนะครับ ก็มีสปอนเซอร์เข้ามาให้เรามี Gift Voucher หนึ่งอันนะครับ มูลค่า 500 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับกติกาง่ายๆนะครับ
กูว่า50,000
ฟังกติกาฟังกติกาก่อนโอ้โหนี่ก็ขยันมาทีเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากได้นะครับ ตั้งนานก็ไม่ทำนะครับพอมา
ผมเป็นคนทำงานนะครับฝากบอกแม่ด้วยครับ
ก็คือผมจะเขียนชื่อนะครับนี่คนนี้ตอนนี้มีอยู่8คนแล้วก็เขียนไว้8คนนะครับ ก็
ชื่ออยู่ในแก้ว
มีชื่ออยู่คนเดียวเอ้ยไม่ใช่8คน
พี่ติ๊กไปส่งของ
ฮะก็เดี๋ยวจะเป็นการจับออกนะครับ เราก็จะจับเดี๋ยวผมจะจับคนแรกเลยก็คือ
เหี้ยกู
ถ้าผมจับชื่อใครปุ๊บ
จับออกนี่อย่างเซ็งไง
คนนั้นก็ออกไปนะครับ
แล้วดวงกูยิ่งพี่เป้ยิ่งตัวจับตลอดเลย
เอางี้เฮ้ยถ้าเกิดจับแล้วเราเปิดอ่ะ มันจะเขาเรียกนะ คนอื่นจะเสีย self ไง
จับแล้วก็เก็บ
ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้
ไว้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอก
ต่อแถว
อันนี้งั้นพิมพ์ไม่ต้องจับ พิมพ์เป็นคนแกะอันสุดท้ายเดี๋ยวเพราะพิมพ์มาใหม่สุด
แกะมา
ไม่เก็บมาก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งเปิด
จับออกแล้วคนออกจับคนออกไปเกมทำลายมิตรภาพ
พี่จับ
นี่วนวนไปนี่ก็ได้นี่
จับไงอ่ะ
จับออกไงหนึ่งอัน
เยี่ยงขอเป็นเยี่ยฟิล์มเถอะคนอื่นไม่ทำอะไรฟิล์มเนี่ย
ไม่
ต่อไป
รอบนั้นพี่ฟิล์ม
คราวที่
ไอ้
ก็ได้
พิมพ์เป็นคนจับคนสุดท้ายไง
เอาที่แล้วได้นะ
พี่ฟิล์ม
ตบแก้วมาเลยแก้วมาเลย พอถ้าเกิดพี่จับออกเนี่ยนะมันก็จะไม่ตื่นเต้นไง
โอ้โห
จับด้วยตัวเองนี่โคตรเหี้ยเลย
ตากล้องจับ
อยู่ไงวะเนี่ย
ตากล้องจับ
ไม่ก็คือถ้าเกิดพี่เป้จับได้ชื่อ
จริงๆตากล้องไม่ต้องจับก็ได้นะ
โอ้โห
อ๋อคนสุดท้าย
เท
จับ
กูรู้มันไม่ได้มือกูใหญ่
รู้แล้ว
เอาไหน
เทมาเลยยังไม่ออกมาสักอันเลย
กูบอกให้เลย
โอ้โห
เอาไหนเลือกสักอัน
กาแฟรออยู่อ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เลือกเอา
เข้าวันแรก
กูรู้แล้ว
เฮ้ยกูเยี่ยวแตกว่ะ
แล้วถ้าสมมติได้พี่เป้เหมือนเดิมเหรอ
เฮ้ยอันสุดท้ายเว้ย
ไม่มี
มีชื่อพี่ไหมเนี่ย
อันสุดท้าย
ไม่มี
เฮ้ยกล้าไก่ไว้ในกล่องดิ ถ้าเปิดสุดท้าย
โล
เปิดแล้วอย่าเพิ่งพูด
เปิดแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยอย่าเพิ่งพูดเฮ้ย
ให้หนูเปิดก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
เปิดทุกคนเปิดดิเปิดดิ
ไอ้เหี้ย
เอามีคนแรกเลย
เลิกคุยเลยไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
แล้วกัน
ต้นน้ำออกไปครับ
โอ้โห กับพี่เป้ตัวประเด็นเลย
ได้อะไรได้อะไร
อ่า
ได้อะไร
ต้นมีต้นออกไปแล้ว
ได้อะไร
ได้ชื่อตัวเอง
มึงเอาทองขาวไหมกูดิ
แล้วคนที่ได้นะครับจะอยู่ที่คนนี้นะครับ
คนต่อไปครับ
ตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งสัตว์ตัวเองเฮ้ยอะไรวะตัวเองเฮ้ย
อยากจะบอกว่าสบายใจ
อันนี้
พี่เป้ออกเหรอ
พี่ฟิล์มครับผม
ไอ้เกมโอ้ย ว่าเราสองคนอ่ะ
อันนี้ไง
บอส
ตากล้องครับ
ตากล้อง
บอสมาแล้ว
บอส
วางกล้องอยู่
ได้ตัวเอง
อ้าว
ไม่ใจเย็น อยู่นี่ อยู่นี่
โอ้ยพี่ติ๊กกันดิ
พิมพ์
กูเปิดแล้ว
ทีมต้นน้ำ
ต้นน้ำ
พี่ติ๊ก
พี่ติ๊กได้
พี่ติ๊กได้
อ้าวไม่ไปไหนอ่ะ
พี่ติ๊กได้พี่ติ๊กไม่อยู่
ติ๊กไม่อยู่
โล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 
เอาลงครับลง
พี่ติ๊กไม่อยู่โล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 
อ้าวแล้วเขียนทำไมมันไม่อยู่
โลหนูลืมว่าเขาไม่
อ้าว
เอาไปไหนอ่ะ
อยู่โลโลเอามา
อ๋อนี่เป็นการรอกติกาครับ
เอามา
อะไรนะ
อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอแมน
ไปเรียนอ๋อยกเลิกนะครับ
อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้เหรอ
อันนี้เป็นการรอกติกาเฉย
เพราะว่า
แล้วก็ไม่ยกเลิกนับถึงสาม
ครับ
นับถึงสาม
ไม่ได้ดิก็มันไม่อยู่
ผมบอกเห็นไหม
ม้วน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 
คือกติกาวันนี้นะครับก็คือได้เฉพาะคนที่อยู่นะครับ
อ่า
ไม่อยู่แล้วเขียนทำไม
ม้วน
เอาใหม่
เมื่อกี้คือ test ครับ test
ซ้อม
ม้วนเก็บ
Test ได้ตื่นเต้น
ไอ้ที่อยู่ไหน
ต้นน้ำ
กูบอกแล้วกูลงมาตั้งแต่เล่นไพ่ตอน
ใบติ๊กอยู่ไหน
ใครเอาพี่ติ๊ก
ปากช่องแล้ว
มา
ออกไปทิ้งไปแล้วเปล่า
ไอ้นี่จับไปชื่อตัวเองไม่กล้าพูดชื่อ
หนูก็จับไปชื่อตัวเอง หนูก็จับไปชื่อตัวเอง
ทำเบอร์อยู่
พี่ต้องให้จับพี่จับเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้คนพี่ได้ชื่อใครพี่ก็จับคนให้คนนั้นมาจับอะเกมทำลายจับ
มันเหมือนสุดแล้ว
แล้วเดี๋ยว
คนเขียน ได้เกียรติกูนะพี่มี
ใค รไม่ใส่ชื่อตัวเองก็ถือว่าซวยไปนะครับช่วยเหลือไม่ได้
ด้วยนะ
เชื่อมาตาสองพี่เป้ก็เล่นกูอีก
เฮ้ย
ดวงกูมันสมพงษ์กัน
อันสุดท้ายที่พิมพ์ใช่ไหม
แต่เล่นไพ่แล้ว
ท้ายที่พิมพ์ใช่ไหม
นั่งข้างพี่เป้กูดำเลยอ่ะนั่งข้างพี่เป้อะ
บอก ให้เลยว่าเกมนี้ ไม่มีโกงเกมนี้ไม่มีโกง ไม่มีโกงไม่มีโกงเกมนี้ไม่มีโกง
500 500
โอ้ยยอมให้ร้อยเอาไปเลย
หนูว่าจับต่อกันดีกว่าจับต่อกันหนูว่า
เอาติ๊กออกไปยัง ถือว่าซวยไปนะครับซวยไปนะครับ
คนไม่อยู่ดวงดี
ไปกับพี่แมนนะครับพี่แมนจ่ายให้ด้วยนะครับพี่แมน
พี่แมนจ่ายไปครับพี่แมนรับจบ
ซวยไป
ใคร
เดี๋ยวขอเช็คก่อนชื่อ
ใครอยู่
ต่อไป
จับต่อกันดีกว่า
ไม่ใครชื่อใคร
พี่ซิก
ทีนี้ไอ้บอสไม่ต้องจับบอสตัดกล้อง
อ้าว
แล้วใครจับให้พี่บอส
ไม่ก็เดี๋ยวพี่ดูคนสุดท้ายก็ได้
ตากล้องคนสุดท้าย
ก็ได้
พี่บอสดูคนสุดท้าย
ได้แล้วเดี๋ยว
จับแล้วนะครับ
จับแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นการใส่กันเองเดี๋ยวว่าจะมีการ โกงกันเกิดขึ้นนะครับเราก็เลย
ใช่เพราะ
ตัดใจป่ะ
เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งพูดดิอย่าเพิ่งพูดดิ
คนแรกตัดใจป่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ย
กูไม่อยากลุ้นเรื่องของเราลุ้นทีเดียว
กูไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นกูไม่ดู
หยิบเลย
พี่บอสก็เป็นพี่น้องกันมาแต่นมนานไหนวะ
กูเนี่ยบอกให้อันนี้
อันนี้ครับ
ชื่อเลย
นี่คนได้
อันสุดท้ายครับ
ปุ๊บ แล้วเราแก้มาสามใบเราก็จะบน
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ครับผม
เอายัง
อ้าว
คนสุดท้ายอยู่ในนี้ครับ
คนแรก
ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเลยคนเนี้ย
เฮ้ย
แล้วแม่งไอ้นี่ด้วยไม่อยากเอ่ยชื่อเลย
โอ้โห ตากล้อง
ใครครับ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษมันไม่อยากถ่ายนะเนี่ย อันนี้นะครับ
พิมพ์วลิศลาครับผม
เอาเว้ย
เฮ้ยก็แข่งพี่น้อง
ไอ้รู้แล้ว
พี่พา ทำกันได้ลงคอ
พิมพ์ต้น
เฮ้ยเหลืออยู่
ต้นมือกูของคนอ่ะ
นี่ฟังนี้อันช็อตเด็ดพี่มีน
กาแฟ
พี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์ม
ไม่ใช่
แล้วก็
ไม่ก็ได้
พี่ซิก
ไอ้เหี้ยหาย
แต่
โอ้
ครับก็ผู้ได้รับรางวัล
พี่
ต่อไปเราจะเอาจริง อันนี้สอง
อ้าว
พี่
เที่ยวเลย
ไม่ใช่
ต้นน้ำนะครับเป็นคนได้
เดี๋ยวก็
เพราะพี่ไม่ได้จับนะ
ช่วย
มอบรางวัลแล้ว
ช่วย
ช่วย
ให้ช่วยมันช่วยมันให้ช่วย
เสียภาษี7%ด้วย
เสียภาษีนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ทำพี่พ่อนะครับ
เสียภาษี7%
เซ็นทรัลนะครับ500 บาทนะครับเอาไปช้อปปิ้งได้เลย
มีหักเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ499
ครับแล้วก็ฝากบอกแม่ด้วยครับ ผมขยันทำงานที่นี่ครับ ผมจะได้ Gift Voucher ครับ ฝากบอกแม่
สัมภาษณ์คนได้รับรางวัลหน่อย
บัตรปีนี้มึงเขียนบอกอยู่ว่าใช้นะครับได้แล้ว
หมดอายุแล้วหมดอายุแล้ว
มันปี666เลยเหี้ยใช้ได้อะไม่ใช่ปีนี้นะ
อันนี้เราถ่าย
มัน666
ถ่ายเอกสารสีมา
อ๋ออันนี้ใช้ตัดต่อเอาครับ เอาซะเนียนเลย
สัมภาษณ์คนได้รับรางวัลหน่อย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าต้องรีบใช้ครับ เดี๋ยวมันจะหมดอายุก่อน
ร้อนนะ
ใช่ครับมันร้อนครับ เงินไรร้อนๆเนี่ยอยู่ผมไม่นานนะต้องรีบใช้ครับ
ไปเลยไหมครับตอนเย็น
ไปเดี๋ยวนี้เลยครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับ
สัมภาษณ์คนไม่ได้บ้างสัมภาษณ์คน
ไปไหนไปไหน ไปไหน
สัมภาษณ์คนไม่ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะดีใจเหมือนกัน
อันนี้จะพอกัน
ไอ้เหี้ยสัมภาษณ์
ดีใจพอกันดีใจพอกัน
พี่บินพี่บิน
สัมภาษณ์คนไม่ได้ครับ
ผมดีใจครับเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับ500ของมันกาแฟของกู
ใช่นี่ฟิล์ม
กอดเสาเถียงครับ
เป็นคนเขียนเองด้วย
ดูไม่รู้เลยว่ะ
รู้สึกเขินครับเลยกอดเสา ตีกูตกนะ
อยากรู้ชื่ออะไรไอ้ต้นชายฝั่งนู้นแล้วมึงเลือกน้ำเลยไม่ใช่เหรอ
ซื้อของทุกอย่างที่อยู่ใน
รู้สึกไงครับ
โอ้เสียดายครับ
ท็อปก็เข้าได้ไม่ใช่หรอ
ลุ้นเหลือสองคนสุดท้ายเสียดาย
ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อยู่
หรือว่าซื้อแต่ที่ของ
รู้สึกไงครับ
พี่ปิ๊กพูดมีนะแต่กับของเรานะ
เมื่อกี้มันมองใช่ไหม เหมือนยังไม่ตื่น
ใจโยก
ครับก็หมดแล้วนะครับกิจกรรมนะครับสำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนนะครับ ที่จะส่งบัตรมาให้เรา เราก็ยินดีรับนะครับ
เขาแจกไปแล้ว
ครับก็ครับวันนี้ครับผมเป้ครับมิวนนท์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ